สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ พี่จี๊ดอยู่ที่นิสสัน เอส เค ชัวสาขาบางบัวทองค่ะ วันนี้นะคะพี่จี๊ดมาพร้อมกับเจ้า New Nissan Kicks e-Power นะคะ เป็นรุ่นใหม่คันนี้เลยนะคะ รุ่นใหม่แบบนี้นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บแบตเตอรี่ในลิเธียมนะคะไอออนนะคะ จากเดิมนะคะจะเก็บได้ที่ หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะกิโลวัตต์ฮาวนะคะ ก็จะเป็น สองจุดศูนย์หก กิโลวัตต์ฮาวค่ะ และมาพร้อมกับแรงม้าที่เพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้านะคะ ตอนนี้ก็จะเพิ่มนะคะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าค่ะ พร้อมกับตัวแรงบิดนะคะ จากเดิมนะคะ สองร้อยหกสิบ แรงบิด ก็จะเป็น สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าการเก็บแบตเตอรี่ได้เยอะขึ้นนะคะ หรือรวมถึงตัวแรงม้าเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้รถตอบสนองในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และวันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดจะพามาชมตัวรถกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มจาก เริ่มจากด้านหน้าตัวรถแบบนี้นะคะ หล่อๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้า V-Motion สีเงินแบบนี้นะคะ ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญเราก็ยังมีเรดาร์นะคะ พร้อมระบบเบรกก่อนการชนตัวเตือนก่อนการชนเหมือนกันค่ะ และพร้อมกับไฟนะคะ ไฟตัวนี้นะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟ daytime ด้วยนะคะ และมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็คืออย่างล้อยางแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นล้ออัลลอยนะคะ หน้าหน้าสีเงินแบบนี้นะคะพ่นสีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แม็กอัลลอยรุ่นนี้นะคะ พร้อมยาง สองศูนย์ห้า นะคะ จะให้ความเกาะถนนมากยิ่งขึ้นค่ะ และด้านข้างตัวรถนะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจกนะคะ มองข้างนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยรถรุ่นนี้เรามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องรอบคันเหมือนกันค่ะ อ่า รุ่นนี้เราจะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ก็จะมีตัว ปุ่มนะคะ อัจฉริยะอยู่ที่ตรงมือจับแบบนี้เลยนะคะ ใช้คู่กันกับกุญแจค่ะ โอเค มาพร้อมนะคะตัว ครีบฉลามตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เพราะรุ่นนี้ที่มาเนี่ยเป็นรุ่นพิเศษก็คือสีขาวมุกหลังคาดำนะคะ เราก็จะใส่ครีบฉลามสีดำให้นะคะ แล้วก็มีราวสีเงินแบบนี้คาดบนหลังคาด้วยสวยงามมากๆเลยค่ะ มาที่ด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็จะให้เป็นสปอยเลอร์หลังแบบนี้เลยนะคะ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่น วี แอล นะคะ เราจะมีสปอยเลอร์นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ และสปอยเลอร์ก็ออกแบบมาเป็นแบบพิเศษนะคะ ให้ลู่ลมแล้วก็ทำให้ทรงตัวรถได้ดียิ่งขึ้นค่ะ พร้อมไฟท้ายนะคะ เป็นแบบสีแดงแบบนี้นะคะ แอล อี ดี นะคะ ขนาดใหญ่จะให้ความสวยงามนะคะ และก็มาตกแต่งด้วยตรงนี้ค่ะ ตรงกลางนะคะ ใกล้ๆกับโลโก้ ก็เป็นสีแดงเหมือนกันค่ะ แบบนี้เลย เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวได้ชมตัวภายนอกไปแล้ว เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันบ้างค่ะ โอเคค่ะ มาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะ ภายในตัวรถนะคะ พี่จี๊ดเริ่มจากตรงนี้เลย พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบสีเอ่อเป็นแบบเอ่อทรงเก๋งนะคะ สามก้านแบบนี้นะคะ จับกระชับมือแล้วก็หุ้มหนังด้วยนะคะ รวมถึงมีปุ่มด้านซ้ายนะคะ จะเป็น control เครื่องเสียงนะคะ เราไม่ต้องเอื้อมไปที่วิทยุได้เลยค่ะ และก็ด้านขวานะคะจะเป็น cruise control นะคะ สามารถล็อกความเร็วอัตโนมัติได้นะคะ มีการสั่งงานด้วยเสียงแล้วก็รับโทรศัพท์ hands-free ได้เลยค่ะ จอนะคะ จอเรือนไมล์แบบนี้จะเป็นขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ที เอฟ ที แบบนี้นะคะ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ไม่ต้องเพ่งสายตาเลยนะคะอ่ามาที่กล้องมองหลังอัจฉริยะนะคะ รุ่น วี แอล นะคะ เราก็จะมีกล้องมองหลังอัจฉริยะแบบนี้เหมือนกันค่ะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวคอนโซลนะคะ อันนี้คอนโซลนี่นะคะ ก็จะแปลกตานิดนึงนะคะ เราจะหุ้มหนังแบบนี้ให้นะคะ ตกแต่งให้ลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ในรถรุ่นใหม่นะคะ และที่สำคัญค่ะจอนะคะ เป็นขนาด แปด นิ้วทัชสกรีนนะคะเอ่อเป็นกล้องรอบคันแบบนี้นะคะ ก็จะมองเห็นมิติรอบคันรถ แล้วก็มองเห็นด้านหน้านะคะ เราสามารถเปลี่ยนมุมที่จะมองเห็นด้านข้างได้นะคะ และมาพร้อมกับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto เหมือนกันค่ะ ตัววิทตัวแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ เหมือนอุณหภูมิบ้านเลย สามารถปรับระดับได้นะคะ มาพร้อมกับเบรกนะคะ ไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold ด้วยนะ และพี่จี๊ดจะเห็นได้ชัดเลยตัวนี้นะคะ จะเป็นคันเกียร์ไฟฟ้าที่เปลี่ยนแปลงมานะคะ ก็คือเป็น Electronic e-shifter นะคะ อันนี้จะเปลี่ยนทรงใหม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่จี๊ดจะถามความรู้สึกคนนั่งหลังวันนี้พาน้องสาวมาด้วยนะคะ น้องจีนั่งหลังเป็นยังไงบ้างคะ
นั่งสบายมากๆเลยค่ะ
เห็นไหมคะ Nissan Kicks ของเรานะคะ นอกจากรูปทรงจะสวยงามแล้วนะคะ ยังให้ความกว้างในภายในรถและนั่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะก็มาพร้อมกับเบาะหนังแบบนี้เลยสีดำนะคะ ในรุ่น วี แอล นะคะ ตกแต่งด้วยลายใหม่นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เท้าแขนก็แบบนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถทุกคันที่เป็นรุ่น วี แอล เราจะมีไฟ Ambient Light นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมด เจ็ด สีนะคะ อันนี้พี่จี๊ดบอกได้เลยว่าใช้งานแล้วก็ให้บรรยากาศในภายในรถด้วยค่ะ เห็นไหมคะ สีฟ้าก็มีสีเห็นไหมสีม่วงก็มีมาค่ะ อันนี้ดีมากๆเลยค่ะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะรถ Nissan Kicks นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น E นะคะ รุ่น V วี แอล นะคะ แล้วก็รุ่น Autech นะคะ สามารถโทรหาพี่จี๊ดได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า เจ็ด เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจรถนิสสันรุ่นอื่นๆ ก็ไปติดตามดูคลิปย้อนหลังของพี่จี๊ดได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพี่จี๊ดด้วยนะคะ ชื่อช่องพี่จี๊ดขายดีค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ